ปัญหาเรื่องผมปัญหาหนึ่งที่เป็นกันเยอะคือปัญหารังแค กลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ อีกปัญหาหนึ่งคือเป็นขุยที่หนังศีรษะ เวลาขูดหนังศีรษะจะมีเกล็ดสีขาวๆออกมาจากหนังศีรษะ คนที่เคยเป็นกลากเกลื้อนรักษาหายแล้ว สามารถกลับไปเป็นกลากเกลื้อนได้อีก การใช้แชมพูที่มีคุณสมบัติในการทำความสะอาดหนังศีรษะ ช่วยป้องกันไม่ให้กลับไปเป็นรังแค ช่วยไม่ให้กลับไปเป็นโรคที่มาจากเชื้อราบนหนังศีรษะ แชมพูขจัดรังแคซาตินิก เป็นแชมพูที่ช่วยทำความสะอาดหนังศีรษะ แต่ยังสามารถรักษาความชุ่มชื้นของเส้นผมเอาไว้ได้ แชมพูขจัดรังแคซาตินิกช่วยลดรังแค ลดอาการคันหนังศีรษะ ทำให้หนังศีรษะไม่เป็นขุย ไม่มีเกล็ดสีขาวๆบนหนังศีรษะ มีส่วนผสมของซิงค์ไพริไทโอน ซิงค์ไพริไทโอน มีคุณสมบัติในการลดรังแค ป้องกันการเกิดรังแค ช่วยลดอาการคันหนังศีรษะ มีคุณสมบัติในการกำจัดแผ่นเกล็ดสีขาวๆบนหนังศีรษะ แชมพูขจัดรังแคซาตินิก มีส่วนผสมของวิตามินอ ี วิตามินอ ีช่วยทำให้หนังศีรษะชุ่มชื้น นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของอะโวคาโด ช่วยลดความมันบนหนังศีรษะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะ เช่นเป็นรังแค กลากเกลื้อน หนังศีรษะอักเสบ สามารถใช้แชมพูขจัดรังแคซาตินิก คู่กับไนโซรอน หรือใช้คู่กับเซลซันได้ วิธีใช้คือวันไหนที่ไม่ได้ใช้ไนโซรอน หรือวันไหนที่ไม่ได้ใช้เซลซัน ก็ให้ใช้แชมพูขจัดรังแคซาตินิกสระผม แชมพูขจัดรังแคซาตินิกจะช่วยทำความสะอาดหนังศีรษะ แชมพูขจัดรังแคซาตินิกเป็นแชมพูที่ช่วยดูแลสุขภาพหนังศีรษะ ใครที่สนใจแชมพูขจัดรังแคซาตินิก สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ